ตั้งแต่ที่มีสาวๆมาอยู่ข้างบ้านผมผมก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะเลยครับสวัสดีครับผมชื่อลุงพงศ์ตอนนี้ผมมีอายุ65ปีแล้วแต่ผมก็ยังแข็งแรงแล้วก็ชอบมองสาวๆอยู่นะครับสาวที่น่ารักที่ผมอเห็นแล้วมันก็ขนลุกขนชันสู้ซ่าไปหมดแต่ก็ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ ก็ไ,ได้แค่มองเฉยๆวันนี้ข้างบ้านผมมีสาวย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ครับเหมือนจะเป็นคู่แม่ลูกนะครับแต่ขณะที่ผมกำลังนั่งทำสวนข้างบ้านแม่สาวน้อยก็มาทักทายผมสวัสดีค่ะคุณลุงกำลังทำอะไรอยู่คะเธอเอ่ยทักทายผมอย่างเสียงสดใสเลยครับอ๋อ คือว่าลุงอะกำลังตอนเก่งมะลิเนี่ยหนูหนูย้ายมาอยู่ใหม่เหรอผมส่งยิ้มพร้อมกับถามถ่ากลับไปใช่ค่ะคุณลุงก่อนเอื่นี่ะหนูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณลุงหนูชื่อป่นแล้วนุ่นผู้หญิงที่กำลังหอบพ้วต้นไม้เข้ามาในบ้านน่ะก็คือแม่ของหนูค่ะชื่อแม่พรฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะลุงเธอทักทายผมอย่างเป็นมิตรครับ ผมเองก็ดีใจนะครับที่มีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยอ้าวปีนมากวนอะไรคุณลุงเขาเละลูกอ๋อหนูไม่ได้มากวนคุณลุงหรอกนะคะแม่หนูแค่มาทักทายแล้วก็มาฝากเนีฝากตัวกับคุณลุงคะ่ะแค่นั้นนะคะแม่อ๋อแม่คะคุณลุงอะ่ชอบต้นไม้เหมือนแม่เลยคะ่ะบ้านคุณลุงต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะแม่สงสัย แม่จะมีเพื่อนคุยเรื่องต้นไม้แล้วล่ะค่ะผมฟังหญิงสาวที่ชื่อปิ่นเธอพูดคุยกับแม่เธอด้วยเสียงที่สดใสช่างพูดช่างเจรจาเธอน่ารักเสียจ,จริงๆครับพูดจาภัยเราะฟังแล้วสนอกหูดีจังผมลุกไปทักทายเธอที่ริมหลัวอ๋อไม่รบกวนหรอกครับดีซะอีกมีเพื่อนบ้านเสียงใสๆแบบเนี้ยน่ารักจะตาย ผมอะไม่ได้ยินเสียงใสๆแบบนี้มานานแล้วอ,อถ้างั้นก็เรียกผมว่าลุงพงก็ได้นะครับและถ้าคุยเรื่องต้นไม้กับผมนะผมคุยได้ทั้งวันเลยล่ะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับเออเช่นกันค่ะลุงพงแม่ของหนูปิ่นบอกกับผมครับว่าแต่มาอยู่กันสองคนเหรอครับมีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้นะครับขอบคุณค่ะลุง นูกับแม่สองคนสว่วนพ่อไปรออยู่บนสวรรค์นานแล้วค่ะปิ่นเธอเป็นเด็กสาวที่สดใสน่ารักมากๆเธอพูดจาเรื่องพ่อของเธอไปรออยู่บนสวรรค์เธอพูดด้วยท่าทางที่อารมณ์ดีฟังแล้วดูไม่เครียดเลยครับหลังจากที่ผมได้รู้จักกับพรคู่แม่ลูกผมก็หายเหงาไปได้เยอะเลยจนกระทั่งเช้าวันต่อมาครับ หนูปิ่นเดินออกมาจากบ้านแล้วก็เจอผมนั่งติบกาแฟอยู่ที่หน้าบ้านในตอนเช้าสวัสดีค่ะคุณลุงตื่นเช้าเหมือนกันนะคะเนี่ยะจ้าลุงอะตื่นออกกําลังกายตอนเช้าทุกเช้าเลยลูกว่าแต่หนูไปทํางานเหรอลูกผมเอ่ยถามใช่ค่ะคุณลุงปิ่นน่ะเป็นครูสอนที่โรงเรียนอนุบาลตรงซอยถัดไปนี่ค่ะลุงว่าแต่ปิ่นขอฝากแม่ด้วยนะคะ แม่ชอบเป็นลมบ่อยๆค่ะลุงปินฝากคุณลุงเป็นหูเป็นตาแทนปิ่นด้วยได้นะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะ่ะปิ่นจะแวะมาดูค่ะได้จ้ะหนูปินไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะเดี๋ยวลุงอ่ะจะช่วยดูหนูไปทำงานเถอะขอบคุณนะคะคุณลุงถ้าอย่างนั้นน่ะหนูไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะหลังจากที่หนูปินออกไปแล้วพร แม่ของเธอก็เดินถือถ้วยข้าวต้มมาให้ผมลุงพงศ์กำลังทำอะไรอยู่จ้าพอดีฉันต้มข้าวต้มให้หนูปิ่นไปกินก่อนทำงานนะ่ะก็เลยต้มเผื่อลุงด้วยนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นก็ลองชิมดูนะจ้านี่จ้าเธอพูดพร้อมกับส่งถ้วยข้าวต้มนนั้ร้อนมาให้ผมที่ข้างรัว้วอ๋อขอบใจมากนะแหมกลิ่นหอมเสียด้วยสิ ตั้งแต่สองสาวแม่ลูกมาอยู่ข้างบ้านผมจะทําให้ผมนะ่ะคลายเหงาไปไ้เยอะเลยครับเพราะวสองแม่ลูกผัดเป็นกันมาพูดคุยมาชวนผมคุยอย่างสนิทสนมทั้ง2อัธยาศัยดีมากๆผมโชคดีนกเกนเยแกนะครับที่มีแม่ลูกคู่นี้มาเป็นเพื่อนบ้านจนกระทั่งเวลาผ่านไปเราสอบ้านก็ได้สนิทกันมากขึ้น แล้วก็แวะเวียนเข้าออกบ้านของกันและกันได้ตามสบายเวลาผมไปตลาดก็จะซื้อกับข้าวมาฝากพรให้พรทำกับข้าวเผื่อผมบ้างมีอะไรเราก็จะแบ่งปันกันแบบนี้จนเราสองคนกลายเป็นญาติกันไปแล้วครับจนวันนี้ผมไปตลาดกลับมาก็เจอโจมาฝากสองแม่ลูกเหมือนเดิมมาตะโกนเรียกหนูปิ่นก็ไม่เห็นมีใครออกมา ข้างบ้านก็บอกว่าเมื่อคืนเหมือนว่าพอน่ะจะไม่สบายมากหนูปิ่นพอตามรถพยาบาลมารับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วสงสัยก็เคยยังไม่มีใครกลับมาผมได้ยินดังนั้นก็ใจหายแวบเป็นห่วงสองคนแม่ลูกอย่างบอกไม่ถูกรีบเข้าไปหยิบโทรศัพท์โทรหาหนูปิ่นและสอบถามทันทีได้ความว่าเมื่อคืนแม่ของหนูปิ่น ไม่สบายหนักมากความดันขึ้นสูงจึงทำให้หมดสติไปหนูเปลี่ยนจึงพาส่งโรงพยาบาลโดยไม่ได้บอกใครพอผมทราบเรื่องนี้จึงรีไปที่โรงพยาบาลทันทีครับขณะที่ผมเข้าไปในห้องพักผมก็ได้เจอกับพรนอนอยู่เธอบอกกับผมวางไว้เรี่ยวแรงเป็นยังไงบ้างลพรดีขึ้นหรือยังเออคือคอยช่วยน,นจะจ้าลุง ขอบใจนะจ๊ะที่เป็นห่วงนะลุงจ๊ะฉันอ่ะมีเรื่องอยากจะขอร้องลุงนะจ๊ะไหนว่ามาสิมีเรื่องอะไรแล้วเธอก็บอกกับผมว่าที่เธอป่วยไม่สบายอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเธอเองอะก็เป็นมาเร็งระยะสุดท้ายและเธออยากจะฝากหนูปิ่นเอาไว้กับผมเพราะเธอเป็นห่วงมากๆเธอเป็นห่วงลูกของเธอมากพอผมได้ยินดังนั้น ผมเองก็ใจคอไม่ดีครับแต่ผมก็รับปากพรแล้วว่าผมว่าจะดูแลหนูปิ่นให้เป็นอย่างดีพอผมรับปากเธอเธอก็ดีใจมากๆครับหลังจากวันนั้นเธอก็อยู่กับผมได้อีกไม่นานแล้วเธอก็จากไปส่วนผมก็รับหน้าที่ดูแลหนูปิ่นเป็นอย่างดีตอนนี้หนูปิ่นก็เป็นเหมือนลูกผมคนหนึ่งแล้วครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้มีลูกมีหลานตัอยังใดพอหนูปิ่นไม่อยู่เป็นเพื่อนผมก็มีแรงที่จะอยู่ต่อครับแต่แปลกนะครับคนเราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันเลยต้องมาดูแลกันยามแก่ยามเท่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้หนูปิ่นก็เป็นฝ่ายดูแลผมเป็นอย่างดีเธอเรียกผมว่าพ่อด้วยล่ะครับพอเธอเองก็ไม่มีญาติผู่ใหญ่ที่ไหนเหมือนกัน ทรัพย์สมบัติที่ผมมีผมก็ยกให้หนูปิ่นนี่แหละครับพอเธอจะดูแลผมจนลมหายใจสุดท้ายของผมเลยนี่แหละครับความสุขตอนแก่ของผม